มีแผนไหม
อยู่รอดถึงหกโมงเช้า
ของถนัด
ดูแกสิ แกมันน่ารังเกียจและน่าขยะแขยง กลิ่นตัวก็เหมือนผ้าอ้อมแกคงอยู่ในแก๊งเฟรดดี้ฟาสแบร์ไม่ได้หรอกแกมันน่าเกลียด แต่ยังโชคดีที่ฉันสามารถทำอะไรกับแกได้นิดหน่อย
เธอไม่ควรอยู่ที่นี่
สิ่งแรกที่เราควรทำตอนถึงที่นี่เราควรจะไปหาหุ่นตัวอื่นกัน
และถ้าเกิดว่ามันไม่มีล่ะ ถ้าเราเป็นกลุ่มสุดท้ายล่ะ
พวกเราจะจับมือกันและยืนหยัดต่อสู้ไปด้วยกัน
ใช่ รู้ไหมสปริงล็อกจะขัดข้องทุกครั้งเมื่อโดนน้ำ
ไร้หยาดน้ำตา เคียดแค้นถาโถม
ฉันไม่ใช่ศัตรูเธอนะ
ทุกคนคือศัตรูของฉัน
พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้เพื่อนๆของฉันยังติดอยู่ที่ร้านเฟรดดี้ฟาสแบร์นะ
นี่พวกนายฟังฉันบ้างไหมนี่ทางที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้แกหนีไม่ได้แล้วแกอยู่ในสายตาพวกเขา
แกเล่นผิดคนแล้ว
ฉันมีแผนใหม่สำหรับที่นี่แล้วล่ะเฟรดดี้มันต้องดีกว่าการแสดงปัญญาอ่อนของนายแน่
คุณหมดหนทางเลือก
แกทำให้ฉันหมดความอดทน แต่อย่างน้อยก็เหลือทางเลือกสุดท้าย
เราต้องการแผนที่ดีกว่านี้แค่ไอ้นี่มันช่วยไม่ได้เยอะหรอก
ฉันเฟรดดี้ฟาสแบร์และนี่คือร้านของฉัน ฉันจะจบเรื่องราวทั้งหมดเอง
เธอพอไหมเฟรดดี้
ฉันรอไม่ไหวแล้ว